ถ้าคนทั่วโลกเนี่ยมัน มาเที่ยวในไทย มันก็จะเริ่มลิ้มรส อาหารบ้างเสื้อผ้าแล้วของแบบไทยๆ แล้วมันก็จะนำสิ่งเหล่านี้ ไปสู่การรับรู้ของคนในประเทศเขาในที่สุดก็จะมีการนำเข้าสินค้าจากไทยมากขึ้นอาหารจากไทยมากขึ้นอันนี้เป็นลักษณะของการที่เราเพิ่มการท่องเที่ยวนั่นเอง วันก่อนเนี่ย น้องอิงเขามาเจอผมที่สิงคโปร์ เขาบอกพ่อ อิงคิดได้ละว่า เราจะใช้เทคโนโลยีเนี่ย แล้วก็ใช้ ทริคนิดหนึ่ง เราจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าไทยได้อย่างน้อย ได้เป็นเท่าตัวเลย เป็นเท่าตัวเลยนะอันนี้คือสิ่งที่เขาพยายามไปคิดนะแล้วก็มานั่งคุยกับผม แล้วผมก็ถามว่าลูกแล้วก็ไอ้ที่มันวันเนี้ย เงิน เราก่อหนี้สาธารณะก็ลำบาก เพราะหนี้มันสูง แล้วก็ยังมีหนี้ ของครัวเรือนก็สูงมากเนี่ย เราจะทำไงถึงจะให้ คน มีกำลังซื้ออันนี้คือเป็นหัวใจสำคัญนะถ้าจะฟื้นเศรษฐกิจ เขาก็บอกว่า สงสัยต้อง ไปทำ dual track คือหมายว่าเป็นอะไรกำลังซื้อสองทาง ไอ้นี่เด็กเด็กรุ่นใหม่เขาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย ผมบอกเฮ้ยใช่นี่ว่าเป็นไปได้เลย ก็เลยเอาไปก็เลยเขาก็เลยบอกเดี๋ยวลูกกำลังคิดให้ตกผลึกก่อน นะ นี่คือสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่เริ่มเขาคิดกันไปถึงว่า ปัญหาของประเทศเมื่อเป็นอย่างเนี้ย ทางออกถ้าเราออกทางเดิมมันออกไม่ได้ ถ้าออกทางเดิมคือทำไง นี่ ก็ต้องเพิ่มหนี้ภาครัฐเพื่อไปเช่าหนี้ครัวเรือนมันเป็นไปไม่ได้ เพราะหนี้ภาครัฐมันไม่ไหวแล้ว แล้วจะไปลดหนี้ครัวเรือนลดยังไงไหวหนี้มันเยอะเหลือเกินเนี่ยตั้ง
อืม
9กว่าล้านล้านหรือ10ล้านล้านไปละ นะครับ ก็เลยเป็นเรื่องที่เขาก็บอกว่าพ่อต้องทำ
มันต้องมาจาก income
dual track โอ้เราเข้าใจเลย